ประกาศประกาศ เกมจะเริ่มภายใน 34 วิ เหลือ 30 วิแล้วรีบหน่อย หมายเลข 162 ปรากฏตัวหน่อยครับ เข้าเกมเร็ว <laughs> ผมมาแล้วครับ <laughs> ผมมาแล้วครับผมหมายเลข 162 ครับ คุณกาดครับทำไมคุณตัวใหญ่จังเลย <laughs> ทำไมตัวสูงจัง โอ้ยเราตัวเล็กไปเลยเนี่ย โอ้โห กาดกินอะไรเข้าไปเนี่ยตอนเด็ก เหลือ 8 วิแล้วไป เราลองเริ่มกันก่อน ด้านขวานี่อะไรนี่ <laughs> Run faster double jump เดี๋ยวรอค่อยเติม <laughs> รอเล่นปกติดูก่อน ไหวหรือเปล่า เอาละต้อนรับเหล่าเด็กน้อยนะครับ ที่เข้ามาถึงรอบนี้ยังไม่เริ่มเลยครับหวังว่าทุกคนจะมีชีวิตรอดนะ ขอบคุณมากแล้วกัน โอ้ นี่คือเกมแรก เกมแรกง่าย ๆ เลยครับ สีเขียวคือไป สีแดงคือหยุด ระวังด้วยนะครับ อย่าเดินเวลาเป็นสีแดง โอ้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  <laughs> ไปไป เอ๊ะไม่ยากอย่างที่คิด โอ้ easy go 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 เฮ้ย หยุดก่อนครับ เราไม่โลภมาก เราค่อยๆครับ <laughs> เราค่อยๆครับ หยุดก่อน หมายเลข112เดี๋ยวตอนแรกมัน <laughs> 162ไม่ใช่หรือไง มันเปลี่ยนไปอีกแล้ว หยุด เร็วขึ้นนะเนี่ย ไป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 ระวังมันเร็วขึ้น หยุด แน่ ไม่ได้กินหรอก <laughs> เราเล่นมา โอ้โห เราดูหนังมาเยอะ หยุด ดูหนังมาเยอะครับทุกคนดู ยังเหลือไม่กี่คนแล้ว โอ้โดนเก็บเรียบ หยุด เอารีบไง รีบไง โดนเล่นเลยไหม <laughs> โอเคเข้า เย้ ด่านแรกก็ไม่ได้ยากอย่างที่ เพื่อน <laughs> เพื่อน หมูเด้ง โอ้โห หมูเด้งกิ้งเลยอ้าวพี่คนนี้ก็ไม่รอดอ่ะเนี่ย อุตส่าห์เข้ามาได้แล้ว <laughs> อ้าวรอดนี่ อ้าวแล้วคนนี้ก็ไม่รอด แต่เรารอดครับไม่ต้องห่วง เย้เหลือคนเดียว มาทันไหมเบคอน เบคอนรีบมาแล้ว เบคอน <laughs> เบคอน3 วิแล้วเบคอน แกทำไมเดินช้าอย่างนี้ล่ะโดนยิงเลย อ่ะเรียบครับ <laughs> เราผ่านแล้วครับอู้ใครนอนตรงนี้เนี่ย <laughs> ง่วงนอนหรือเปล่า เงินเนี่ยจะเพิ่มนะ เวลามีคนเดสมอลเล่โอเค ไปเล่นเกมอีกเกมหนึ่งนะครับ เป็นเกมใหม่ Easy Game มีคนบอก Easy ด้วยเหรอ มัน Easy กี่โมงเนี่ย เอาละเราต้องหนีจากอะไรนะ อันนี้มัน <laughs> มันคืออะไรอะเล่นยังไงเจ้าหมาน้อย แป๊บหนึ่งนะ โอ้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 มีหมุนด้วยม้าหมุนเหรอ คือรอบแรกครับ ใครรอดก็คือรอดใช่ไหม โอ้ โอ้ ประตูเปิดแล้วครับ ประตูเปิดเราต้องไปให้ทัน ผมขอประตูนี้ ไม่ได้แอมครับ เราไปก่อน เราไปถึงก่อน ขอโทษ อ้าว เพื่อนเข้ามาได้ไงเนี่ย <laughs> เพื่อนเราเข้ามาก่อนนะเพื่อนให้ไม่ต้องมาให้ เราเข้ามาก่อนแท้ๆ <laughs> อะไรเนี่ย ชุบครับ เราโปครับ เกิดใหม่ก็รอบนึง เกิดใหม่ก็รอบนึงไป หมายเลข4อันนี้ไม่มีใครแย่งเลยครับ เราไม่โดนยิงเรียบร้อย มาครับเย้คุณปลอดภัยแล้ว ไม่ได้ยากครับ แค่อย่าไป <laughs> ใครโดนยิงเนี่ย เราต้องเตรียมตัวครับท่านผู้ชมเราปีกวิเวกกับเพื่อนๆแล้วก็หาทางไปคนเดียวฝั่งนี้ไม่มีใครแย่งฝั่งนี้ไม่มีใครแย่งไปนี่ไปแกนี่มันคิดเอาไว้อยู่แล้ว <laughs> นี่เราโป เราเกิดใหม่ เราเกิดใหม่แล้วเรารอดครับ นี่เรียบร้อยเป็นไง เราเนี่ยมันเก่งจริงเลยเรียบร้อยมีใครโดนยิงไหมไม่มี ยังไม่จบอีกอ๋อจบแล้วเอาล่ะคุณได้เงินไปก่อนเลย500เย่ดีใจจังเลยขอบคุณมากเหลือแค่นี้แล้วเหรอ6คน7คนครับที่เหลือตอนนี้ เงินเนี่ยเพิ่มขึ้นหรือเปล่า10ล้านเหมือนเดิมได้เงิน10ล้านเลยเหรอ 300 ล้านบาทไทยนั่นเองนะครับ10ล้านดอลลาร์ โอเค อันนี้คืออีกอันหนึ่งที่ต้องต่อสู้กับ2ทีมเดี๋ยว แล้วทำไมเรามี3เนี่ยไม่โอ้เสียเปรียบเห็นสู้ไงอะเพื่อนไปก่อนเลย <laughs> ทีมไหนชนะคืออยู่รอดใช่ไหม ได้มาเจ้า จูสูไคเซนเอาแล้วตีกันเองทำไมอะอ้าวไม่รู้แหละ <laughs> เราไม่รู้แหละเราขออยู่ในวง มาใครอยากสู้กับเรามานี่ตีกันไปก่อนเลยครับเราอยู่นิ่งๆเอาไว้ <laughs> เรานิ่งเอาไว้ เดทไปแล้วคนนึงไปแล้วอย่ายุ่งกับเรา ออกไป ออกไป ออกไปออกไปนี่คือสู้กันเองครับ ใคร อยู่รอดเนี่ยก็จะรอดส่วนใคร <laughs> ใครที่ไม่รอดก็จะกระเด็นแบบเมื่อกี้นี่ไงมาเราขอตัวนี้มานี่มานี่เลือดเหลือน้อยนี่เราเก็บคนเลือดน้อย <laughs> ได้1คิวครับ เจ้าตัวนี้มันโหดจริงๆครับไล่ล่าเลย <laughs> ไล่ล่าทุกคนเลยไม่กลัวว่าตัวเองจะเสียชีวิตเลยครับมาเพื่อนเพื่อนไปตีเดี๋ยวเราช่วย <laughs> เพื่อนเบคอนไปตีนั่นแหละตีกันเอง แล้วเราก็ค่อยเก็บตกครับ <laughs> เป็นไงโหดร้ายไหม ไปสู้กันต่อเบคอนนั่นแหละไปตีมันเลยเดี๋ยวเราช่วยเบคอนเชื่อใจเรา เบคอนเดี๋ยวเราไปช่วย มาทำเพื่อนเราเยอะแล้ว ผิดแล้วแหละเราจะเอาเบคอนต่างหาก <laughs> โดนหักหลังเบคอน5 วิครับ5 วิ <laughs> ยังรอดอีก โอ้รอดได้ไงเนี่ย เย่คนเกตเจเนเรชั่นยินดีด้วยนะคุณรอดทั้งหมดเลยโอเคยิ่งคนออกนะครับเราก็จะได้ยิ่งเงินยิ่งได้เพิ่มตอนนี้เนี่ย ไปเราไปเล่น เกมแก๊สก็คือกระจกโอ้ เดี๋ยวไอ้ขาวๆนี่คืออะไรจำเหรอซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายซ้ายโอ้โหจำไม่ได้ ซ้ายขวาขวาเอ๊ เราชนะครับ อ้าว อย่าบอกนะเราต้องเล่นให้ชนะด้วยโอ้โหเอาดีๆ โอ้ ไม่มีใครรอดครับโอ้ ยอมแพ้เลย <laughs> รู้แล้วว่าเล่นยังไงต้องจำด้วยครับด่านแก๊สไม่งั้นถ้าไม่มีใครรอดก็ไม่ได้เงินอยู่ดีโถ่เอ้ยเอาใหม่อ่ะแล้วชุดเราอยู่ไหน แต่ชุดเรามาแล้วครับเลขหมาย373รอบนี้มาเอาใหม่เอาใหม่อ๋อแต่ว่าก่อนไปนะครับขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะฮะสำหรับใครที่แบบว่าไม่อยากจะเสียเงินเยอะนะครับในการเติมเกมร้าน Bew PaKorn นะครับลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะฮะไอเทมทุกเกมมีหมด Robux ก็มีขายนะครับราคาถูกปลอดภัย 1,000,000% นะฮะขอบคุณมากเลยไปเราไปสู้กันต่อเอาละเรากลับมาเป็นไวเป้งมาเฟียนักเลง <laughs> มาเรามาตีกันใหม่ศัตรูทุกคนคือศัตรูของเรา มาครับรวมถึงพี่ด้วยพี่มานี่เลย <laughs> พี่ก็คือศัตรูเราเหมือนกัน ไอตัวใหญ่เอ้ยกินอะไรเข้าไปเนี่ย <laughs> คนต่างชาติอะหรือว่าชาติอะไรเนี่ยสูงกี่ร้อยเมตรเนี่ย ไททันวิปริตหรือไง นี่พี่ไม่ต้องใช้ปืนก็ได้นะพี่ตบผมทีเดียวก็ปิวแล้ว <laughs> โถ่เอ้ย อันนั้นต่อสู้อะไรกันอะ <laughs> ขึ้นไปข้างบนไปต่อสู้เลย มาครับเรามาแจมเรามาจิ้มเล็กน้อย นี่รอ <laughs> นี่มาเลย เรียบร้อยวิญญาณหลุด <laughs> ขอโทษนะน้องสมศรีแต่พี่ต้องการ ชัยชนะเอ้ยเบคอนเราเป็นเพื่อนกันไหม เราเป็นเพื่อนกันเถอะเบคอนอย่าตามเรามาเลย เบคอนอย่าให้เราซื้อวิ่งไวนะ <laughs> อย่าให้เราซื้อวิ่งไวมาสู้แกนะเบคอนเบคอนเฮ้ย โอ้ยเบคอน อย่ามาตีกันสิเบคอนอย่ามาตีกันสิ เบคอนพี่ใหญ่ผมขอปีนหน่อยนะพี่ <laughs> พี่ใหญ่ผมขอปีนหน่อย เบคอนแกเป็นซอมบี้หรือไงเนี่ย <laughs> น่ากลัวมาก โถ่เอ้ยเบคอนอย่าขึ้นมา ออกไปเลยเบคอนออกไป นี่เราไปแล้ว <laughs> เราไปแล้วเย้ เรารอดครับมาสิเบคอนมา เย้รอดครับ โอเคเกือบโดนเบคอนไล่ล่าแล้วครับเลือดเราลดไปนิดหนึ่งดูซิว่ามีใครออกไปบ้างเมื่อมีคนออกราคาหรือว่าเงินข้างในก็จะเพิ่ม โอเคไปอันนี้ต้องจำท่านผู้ชมเป็นแก๊สเป็นกระจกต้องจำมา ขวาหมดเลยครับซ้ายขวาขวาขวา3ซ้าย1 3 1 1 2 1 3 1 1 2 1 3 1 1 2 2 1 1 3นี่ต้องไปนี้ แล้วก็นี้3เราจำได้ เราแม่นมาก1 1แล้วก็2โอ้ <laughs> เรารอดแล้วครับเพื่อนเป็นไงจำเราได้ไหมจำได้ด้วยโอ้โหเพื่อนนี่แกตามเรามาล้วนๆเลยนี่ <laughs> โถ่เอ้ยไม่เห็นตั้งใจทำเองเลยอ่ะไม่เป็นไรถือว่าเราช่วยแกก็แล้วกันคุณสมศรีเจ๊แองเจิลเจ๊นางฟ้าทั้งสองอีกคนนึงน่าจะเป็นนักเรียนนะครับตั้งใจเรียนเชียวสมุดอยู่ในหัวแล้วเนี่ยแก <laughs> แล้วเพลงก็บิ้วไปไหนเนี่ยมันจบแล้วพี่ตัวใหญ่พาเราออกไปเร็วไงหมดเวลาแล้วเย้เรายังอยู่รอดกันทั้ง3คนให้ตายเถอะนี่แกรอดมาได้ไงเนี่ยสี่แล้วคนนี้เดี๋ยวคนนี้รอดได้ไงเนี่ย <laughs> แกคือใครทำไมแกมาได้ตรงนี้ตอนแรกไม่เห็นแกเลยนะโปรอีกแล้ว โอ้ อ้าวต้องแบ่งเงินรางวัล3คนเหรอโอ้ไม่ อะไรเนี่ยโอ้ <laughs> จบแล้วครับ นี่คือทั้งหมดนะครับที่ในเกมนี้มีไม่เห็นไฟกันเลยแบบ 1-1 อ่ะเมื่อกี้เราชนะ3คนโถเอ้ยได้เงินมา 9,000 ซื้ออะไรได้บ้างพวกถีพวกนี้นะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเจอใหม่คลิปหน้าครับผม